กดมาเบอร์นี้ก็ได้อยู่เด้อ เต็มใจเสมอ ถ้าเบอร์อื่นบ่รับสาย ก็พอรู้ดีอ้ายมีหลายที่โทรไป มีเบอร์ในใจ
สวัสดีค่ะ นกพรชิตาค่ะ เจ้าของอัลบั้มมหาลัยจิ้มจุ่มค่ะ วันนี้นกก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มาถ่ายทำ MV ที่เขาใหญ่ ก็วันนี้นกฝากขอบคุณไปยังแฟนเพลงที่มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และก็ขอบคุณไปยังพี่ๆดีเจทุกๆคลื่นค่ะ ที่ ให้โอกาสกับนกมาส่งเสียงทักทายแฟนเพลงที่โคราช และก็ได้ฝากอัลบั้มชุดแรกของนกด้วยนะคะ มหาลัยจิ้มจุ่ม
อยากบอกเบอร์นี้ ยินดี
ค่ะสำหรับอัลบั้มชุดนี้นะคะเป็นอัลบั้มชุดแรกของนกนะคะ มหาลัยจิ้มจุ่มก็มีผลงานทั้งหมด 10 ผลงานเพลงค่ะ ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากครูเพลงหลาย ๆ ท่านหนึ่งในนั้นก็คือครูสลาคุณวุฒินะคะ ซึ่งได้แต่งผลงานเพลงในอัลบั้มชุดนี้ให้ชื่อเพลงว่ามหาลัยจิ้มจุ่มเป็นชื่ออัลบั้มด้วย และก็เบอร์นี้ยินดีปลอบใจ
ถึงเป็นเบอร์สุดท้ายที่อ้ายโทรหา ก็เต็มใจคอยท่าบ่ว่าวันไหน เหงาสิเว้าเป็นหมู่ เจ็บสิคอยเขา
ค่ะสำหรับอัลบั้มชุดนี้นะคะอัลบั้มมหาลัยจิ้มจุ่มก็จะมีแนวเพลงหลาย ๆ แนวเพลงนะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงให้กำลังใจหรือว่าผิดหวังอกหักสนุกสนานก็มีค่ะคละกันไปผสมผสานกันไปในทุกๆลายปากกาของครูเพลงค่ะ
ยินดีรับสายถ้าเห็นเบอร์อาย
ค่ะถ้าถามถึงความรู้สึกในวันนี้นะคะนกเองก็รู้สึกประทับใจมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นประทับใจพี่ๆทีมงานและก็ประทับใจแฟนเพลงที่มาให้กำลังใจกับนกในวันนี้นะคะและก็ฝากขอบคุณไปยังแฟนเพลงที่ตามมาให้กำลังใจด้วยขอบคุณน้องชายตัวเล็กๆด้วยที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะคะขอบคุณไปยังอาจารย์เวชพิสิทธิ์ฤทธิ์เรืองนามกุลนะคะซึ่งเป็นผู้ดูแลในอัลบั้มชุดนี้ในทุกๆด้านนะคะและก็ขอบคุณอาจารย์อเนกวงศ์ฉิมด้วยนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของนกพรชิตาค่ะและก็ขอขอบคุณไปยังพี่ชายที่น่ารักนะคะพี่หนุ่มกฤติพันธ์และก็ขอบคุณไปยังพี่ๆนักแสดงพระเอก MV นางเอก MV ด้วยนะคะค่ะและก็ขอบคุณไปยังแขวงการทางนครราชสีมานะคะซึ่งอำนวยสถานที่ถ่ายทำ MV ในวันนี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานชลโปรดักชั่นด้วยนะคะซึ่งดูแล MV ในชุดนี้ให้ด้วยนะคะและก็ขอบคุณแฟนเพลงขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้กับนกพรชิตาขอบคุณค่ะ
กดมาเบอร์นี้ก็ได้อยู่เด้อ เต็มใจเสมอ ถ้าเบอร์อื่นบ่รับสาย ก็พอรู้ดีอ้ายมีหลายที่